นายกรัฐมนตรีมอบหมายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประชุมร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชนและแก้ไขกฎหมายเพื่อให้มีบทลงโทษที่ชัดเจน นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการแก้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชนว่าได้มอบหมายให้นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งดำเนินการจัดการปัญหาบุหรี่ไฟฟ้า โดยให้เร่งแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีบทลงโทษที่ชัดเจนเนื่องจากมีการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนมากในหลากหลายรูปแบบซึ่งเรื่องนี้ต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและให้รายงานข้อมูลให้ทราบภายใน สิบห้า วัน
เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชนนะคะได้มีการมอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีจิราพรนะคะเป็นเจ้าภาพในการประชุมร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหามาตรการแล้วก็หาข้อแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะจะได้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะอันนี้ก็มีการแพร่ระบาดของของเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเยอะขึ้นนะคะมาในรูปแบบต่างๆมากยิ่งขึ้นตัวดิฉันเองเห็นก็มีความกังวลใจนะคะว่าบางทีมาในรูปแบบที่ไม่ได้เหมือนเป็นเป็นยาเสพติดแบบสำหรับสูบหรืออะไรอย่างนี้เลยค่ะเป็นแบบถ้วยเป็นกล่องที่ดูน่ารักนะคะก็ห่วงใยแทนแทนผู้ปกครองด้วยนะคะเพราะเรื่องนี้จริงๆต้องต้องถูกจัดการอย่างจริงจังแล้วก็คงต้องอาศัยความร่วมมือจากทางตำรวจด้วยอย่างจริงจังเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยภายในสิบห้าวันนี้ค่ะเดี๋ยวทางรัฐมนตรีจิราพรก็จะมาอัปเดตข้อมูลต่างๆแล้วก็เรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการใช้กฎหมายด้วยค่ะ
ด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการในฐานะโฆษกกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดมาตรการที่เข้มงวดเพื่อให้สถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ไฟฟ้าโดยให้มีการจัดตั้ง drop box เพื่อให้นักเรียนทิ้งบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องและสุ่มตรวจนักเรียนที่อาจมีพฤติกรรมน่าสงสัยเพื่อนำบุหรี่ไฟฟ้าไปทำลายต่อไป และเนื่องจากขณะนี้รูปแบบของบุหรี่ไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงไปทั้งในรูปแบบของอาร์ตทอยกล่องนมหรืออุปกรณ์การเรียนต่างๆซึ่งทำให้ครูไม่สามารถตรวจจับได้ทันทีดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจึงเน้นย้ำให้ครูทั่วประเทศกำหนดมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด
ก็คือตัวนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ได้รับการสะท้อนจากครูนะครับ คือปกติเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือครูตรวจ แต่ครูก็ไม่ทราบด้วยซ้ำว่านี่คือบุหรี่ไฟฟ้า คือรูปแบบของมันเนี่ยเปลี่ยนไปไปเปลี่ยนไปเร็วมาก ตอนนี้เราก็อาจจะเห็นเป็นลักษณะเป็นอาร์ตทอยก็มีนะครับ บางทีก็มีเป็น ยู เอส บี เป็นกิฟต์เป็นยางลบ เป็นดินสออย่างเงี้ยก็มี ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องอัปเดตกับครูตลอดเวลา